2 stack ที่เป็นสีส้มอ่ะนี่ไงแล้วกูฟันแล้วกูฟันโอ้โหมาดิ1-1มาละ1-1มาละมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ แล้วกูเวล12แล้วกูเก่งแล้วมึงแปลงร่างเหรอมึงแปลงร่างมึงแปลงร่างเฮ้ยยะกระโดดฟันนี่ไงหลังเวอร์เอ้ย กูเอาให้แค่นั้นไอ้จอยเอาไอ้เจมเอาให้ มาผมวันนี้ก็จะมาเล่นหยานนะผม skin ใหม่ซึ่งอันนี้เข้ามาค่อนข้างที่จะนานแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะผมแต่เจมรอคิวลงอยู่ซึ่งหยานเนี่ยไปไปมาเจมรู้สึกชอบอ่ะ คือถ้าหยานเวล12เมื่อไหร่คือแบบว่าโอ้โหสบายมันเลยอะกฎของการเล่นหยานก็อย่างที่เจมบอกไปหลายๆอย่างคือ item ขอให้ได้ลากับโอมิเวล12แล้วก็ใส่ให้เละฟาร์มอย่างเดียวผม ให้เราเวล12ถ้าเวล12ได้เมื่อไหร่คือเก่งเก่งจัด เจมไปเจอทั้งไอหยานกับอาญาโอ้โหเล่นไม่ได้เลยอะคือแบบว่าตัวมันแบบว่าจงก่งมากอะ rune ที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลย Rage Spirit Dragon หรือ Rage Assassinate Dragon ก็ได้เหมือนกันครับผมอยากได้ตีไวก็ สปิริตแต่ถ้าอยากได้แรงก็ทางด้านของ Assassin ครับผม อันนี้กดกับน้องเหมือนเดิม2คนครับผมมีนะ เฮ้ยมาไปเวลสี่แล้วเนี่ย พอเรามี stack 2 stack ที่เป็นสีส้มอ่ะนี่ไงแล้วกูฟันแล้วกูฟันโอ้โห first บ้า กูได้ first blood แล้วกูเชิด ผมไม่น่า ulti เลยไม่ ulti ก็ตายอยู่ดีครับผม คือเราเลี้ยง stack อ่ะถ้าเราฟันถึงอ่ะมันจะรี skill 2ครับผม ให้เราโดดได้2ทีนะ ดีมากเลย มันจะเป็น passive เหมือนของเดียซี่อ่ะ คือถ้าเรามีหลอดเต็มแล้วถ้าเราฟันธรรมดา skill 2เราจะรี เฮ้ยมีคนแอบอยู่ในพุ่มกูเห็นนะ พุ่งเข้าไปฟันนี่เห็นปะแล้วมันจะพุ่งได้อีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไรผมอย่างที่เจมบอกฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเจมเฉิดตอนเนี้ย นี่ครับผมแล้วก็ตัดมาออกมูลาเลย พลังแฝงลืมบอกเลยโอ้ยเดี๋ยวใส่ก่อนใส่สุดก่อนไม่น่ามีอะไร โอเค เอาคลิปกลางครับผม พลังแฝงสีแดงอันแรกก็ถ้าแดดหรือว่าพุ่ง ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะผม3 stack อันที่2ก็เป็นพลังโจมตีอันที่3เป็น curse ส่วนสีเหลืองส่วนพลังแฝงลองใช้สีเหลืองครับผม2อันเลย นั่นก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นและได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเจาะเกาะครับผม item ก็ตามไกด์เลยผมจริงๆมันมีไกด์อยู่ข้างหน้านะเผื่อบางคนไม่รู้บางคนอาจจะถามพี่ทำไม rune ไม่เห็นตรงเลยคือเจม แล้วแต่ถ้าเจมอยากได้ฟาร์มไวเจมก็ใส่แบบว่า Assassinate กับ Spirit มันสลับกันอยู่แค่นี้ครับผม แต่ควรใส่คีนะเจมว่า เนี่ยถ้ามันติดคีคือแบบมันฟาร์มไวมาก คือทุกตัวเจมจะเน้นไปที่การใส่คี เอามาฟาร์มไวนะ คือถ้าคีก็เหมือนเราตี2ทีอะเอาง่ายๆเลยครับผมมันทำให้เราฟาร์มไวจุดๆ เฮ้ย แล้วกูใส่โดดฟัน1ทีแล้วกูโดด ulti ไม่ถึง เฮ้ย เชี่ยแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะ เห็นป่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ค่อยบวกเพราะเป็นลาวิลกับทางด้านของ ลิเลียนะเขาเล่นตามสเกลของตัวเขาอะ ตัวเขาก็คือสเกลมันต้อง late game เขาก็จะฟาร์ม late game อาจจะน่าเบื่อหน่อยครับผมแต่ดูทรงน่าจะเกมตาม ตัวเนี้ยถ้าแบบว่าเล่นเก่งๆเล่นเก่งๆคือสุดยอดมากเพราะใน rank กับในแข่งเนี่ย เห็นเล่นโคตรเยอะเลยนะ อันนี้เจมก็มองว่ามันก็เป็น tier S นะ fighter แต่คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นเพราะว่ามันมีเงื่อนไขเยอะนั่นเองเงื่อนไขแบบว่ามันต้องหลากหลายแต่มันจริงๆมันก็ โอ้โหป้อมกลางแตกเร็วมากกู แต่ patch นี้ยังไงมันก็ถึง late game ไงเจมเลยมองว่ามันเล่นได้แล้วมันเล่นดีมันดีมากด้วยโอ้โหแม่งเกือบเอาป้อมกูไป2ป้อมเฮ้ย เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ยเล่นได้เนี่ย เฮ้ยเราเอาตัวนี้ก่อน โอ้โห ฮึไม่ได้อีกมาดิมาดิเพื่อน เอาเลสก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เจมจะเอาลิเลีย flick ออก เดี๋ยวละกันล่างครับผมโหกันได้วันนี้2-1มาดิโหไม่มี ulti ด้วยไอ้โดดหลบก่อนนี่ skill หลบ อะแล้วยังไงกูมีหลบมาดิก็มาดิกูอยู่ในป้อมนะมาดิก็มาดิกูกลัวปะล่ะแต่เพื่อนต้องมารับ wave นี้ต่อจากผมที มารับ wave นี้ต่อจากผมหน่อยฮะ นี่เราแบบว่าเอาป้อมของไม่ได้แต่เราทิ้งป้อมกันเละอะดูดิเพราะเลือดป้อม tier 2ของเราเนี่ยจะแตกแล้วอะ มาดิ 1-1 ปะล่ะ 1-1 ปะล่ะมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ แล้วกูเวล12แล้วกูเก่งกูบอกแล้วแต่กูเวล12แล้วกูเฉิดเดี๋ยวผมเฉิดเจิดจรัสเองแค่นั้นแหละ อุ้ย เอาแปลงร่างแล้วมึงแปลงร่างเหรอมึงแปลงร่างมึงแปลงร่าง มึงแปลงร่างมึงแปลงร่างมึงแปลงร่างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยะกระโดดฟันนี่ไงหลังเวอร์เอ้ยลิโป้งบน กูไปอยู่น้องกูมาแล้วกูมาโอ้โหเอ้ยไหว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 เลยว่ะไหวเลยกูเฉิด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 เจิดจรัส และกูเฉิดเจิดจรัสแค่นั้นไอ้เจมเอาให้โอ้โหแต่ละเกม กูเหนื่อยกูท้ออุ้ยถ้ามี ulti นี่เจมใส่เลยนะเมื่อกี้ เชี่ย มาดิ เชี่ยแล้ว กูต้องถอยว่ะเอ้ยเล่นได้นะ ไหววะไม่ไหววะถอยดีกว่า คือ ulti เจมจะหมดแล้วด้วยจริงๆเมื่อกี้เจมน่าจะเล่นได้แต่ว่า น่าเล่นไปเลยวะไหวนะเมื่อกี้โอ้โห คือเจมไม่อยากตายไงจะเสีย shutdown ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือ carry อีกฝั่งหนึ่งอะรวยกว่าเจม1,500นะเผื่อใครไม่รู้1,500กับ2,000อะ คือถ้า carry ได้ shutdown เจมอีกก็บอกเลยยาวยาวเหยียดยาวเหยียด อุ้ย แล้วมึงเข้ามาในพุ่มกูหือหือหือแล้วกูตามหือ แล้วกู skill 2ฟันหลังแล้วกู skill ดูดิตัวมันปัญญาอ่อนนะคือถ้ามันเวล12คือมันปัญญาอ่อนเลยอะตัวมันอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจมเอาให้ไอเจมเฉิดแค่นั้นไอเจมเอาอยู่ คือเจมก็ยังไม่ได้เซียนตัวนี้มากอะถ้าแบบว่ารู้ว่าแบบ damage เท่าไหร่รับ damage เท่าไหร่อะน่าจะสบาย อันนี้เจมแค่เล่นแค่แบบเล่นเป็นอะ นิดหน่อย ฟันฟัน ulti มาดี และกู2-1แล้วไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนู เพื่อนหนูเฮ้ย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 โอ้ทีเดียวเชี่ยแล้วแล้วกูแดดหลบนะมาดีก็มาดีมาดี skill 2กูหลบได้เอ้ยมาดี สวยไม่ได้ kill สักตัวสวย ลิเลียจะคือ mage 2ตัวที่เจมไม่ชอบเลยในเกมตอนนี้ก็เป็นลิเลียกับโรลิออน ตัวมันแบบปัญญาอ่อนนะมันหนีก็ได้ damage ก็มีคือแบบพอเจอแล้วหงุดหงิดอะหงุดหงิดจ้าดเลยอะ เฮ้ยตรงกลางพี่ไปอยู่น้องพี่มาอยู่ <laughs> อุ้ย โอ้โหทันเปล่าวะโอ้โหไม่น่าแล้วทำไมทีมกูตายอีก3เลยเฮ้ย เฮ้ยไม่เฟนเราเล่นอะไรกันอยู่อ่ะกูขอละเพื่อนอุ๊บอัพทีเถอะ ช่า คือเจมหันมาตาย3เจมหันมาตาย2โอ้โหมันซัดมังกรอยู่เฮ้ยอยากเล่นโอ้อยากเล่นว่ะแต่ไม่มี ulti อ่ะปล่อยไปก็ได้เอาไม่ได้อยู่แล้วผม ทำไมทีมเจมแต่ละรอบที่เจมได้นี่ฮา ฮาคืออันนี้เจมต้องจะเล่นแบบไม่ตายนะ คือถ้าตายน่าจะจบดูดิ เฮียเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮียแล้วกูไม่มี โอ้โหยังไงป้อมก็แตกปล่อยไปแล้วผมต้องปล่อยนะเฮ้ยเฮียมันเกินไปป่ะ เฮ้ยเฮียมันเกินไปป่ะแล้วมันเกินไปป่ะกูเอาให้แค่นั้นไอ้จอยเอาไอ้เจมเอาให้นี่ไงมาดี โอ้เชี่ยไอ้เจมเอาให้ ไอ้เจมเอาให้อีกแล้วเหรอไอ้เจมเอาให้ทุกเกมเลยอ่ะ ทำ wave หน่อยไหมเพื่อนมึงดันกลางกันไป4ตัวลงไปทำ wave ล่างคนหนึ่งลงมากูขอแล้วกูไหว้ละเฮียกูยกมือไหว้ละ ช่วยกูทำมาหากินหน่อยเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจมเอาให้ เดี๋ยวไอ้เจมเอาให้แค่นั้นนะ เฮ้ยสวย สวยเฮียไม่มี creep เลยเพื่อนเฮ้ยสวยจริงสวยจริง โอ้แต่เราเจ็บ เยอะ เดี๋ยวเอาโอบวน มากวนติเลยละกันละมา บับบับโอ้ยเชี่ยสวยแล้วเล่นได้เล่นได้ไหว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 เลยไหวไหวเลย มาดิกูแทงแล้วกูแทงกูจิ้มแล้วกูฟันแล้วกูฟันหลังเรียบร้อยไปได้อีกหนึ่งโกหนึ่งโตป้อมล่างอันแน่แล้วกูหลบอ้าวมึงพึ่งไอ้นี่เหรอมึงพึ่งแปลงร่างกลับบ่เอ้ยน่าจะเอ็นแล้วผม15 นาที จริงๆไอ้เกมมันก็ไม่ได้ไวเลยนะอุ้ยเหี้ยอยากเล่นอีกอ่ะกูฟาร์มมันต้องเยอะให้กูเล่นหน่อยได้ปะโอ้ จบละ โอ้ทุกคนเห็นปะ คือเจมก็อุตส่าห์ฟาร์มมาเพื่อที่จะได้เล่น late game นี่ได้เล่น fight เดียวจริงๆอย่างที่เจมบอกเลยปะคือถ้าเราเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งฟาร์มแล้วแบบไม่สู้กับเราเลยอะเราเตรียมตัวเลยรู้ชะตากรรมเลยว่าเขาไม่สู้เราแน่เราก็น่าจะไม่สู้เขา แต่เราไปสู้นะ แล้วเราก็โดนแบบว่าเกมตามช่วงแรกก็เกมตามแต่เจม เห็นเงินแบบมันห่างเยอะเงิน carry กับเงินเจมมาห่างกันเกือบ 2,000 เจมเลยแบบเชี่ยงั้นกูไม่สู้ดีกว่ากูฟาร์มแล้วเดี๋ยวหลังจาก12มึงเจอกูแค่นั้นนะก็เรียบร้อยแล้วผมจบลงไปแล้วนะผมกะหยานฮีโร่ tier เจมมองว่าเป็น S tier ได้เลยเพราะในแข่งกับ rank เนี่ยคนเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะมากถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ